หมีควาย
อุ้ย
ค่ะ
หมีควายกัดไม่ปล่อย คุณผู้ชมครับอาสามูลนิธิสัตว์ป่าที่เชียงใหม่
ค่ะ
อืม
เข้าไปให้อาหารมัน
อา
มันกัดครับ กัดไม่ปล่อย ไม่รู้ทำยังไงไม่รู้ทำยังไงเขาเอามีดตัดแขนตัวเองครับเพื่อเอาชีวิต
อุ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
รอดฮะ
เฮ้ย นี่ตัดแล้วเหรอโอ๊ย
เออ ตัดแล้ว นี่ครับที่เชียงดาวเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายเมื่อวานอาสาสมัครนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชายอายุสามสิบสองปี
ต่างชาติเหรอ?
เออเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะถูกหมีควายอยู่ในความดูแลของมูลนิธิมันกัดเข้าแขนขวาครับ
อุ้ย ไปโดนกัดได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยฮะคือให้อาหารนะดอมยื่นมือเข้าไปในกรง
อ๋อ
โอ๊ย
นะครับ ด้วยความตกใจนะครับว่าอันตรายถึงชีวิตผู้ชายคนนี้ตัดสินใจเอามีดที่พกติดตัวมาตัดแขนตัวเองจนขาดครับเพื่อเอา
โอ้
อืม
ชีวิตรอดเอาแขนออกมา
โอ้
หลังจากนั้นนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ปฐมพยาบาลและรีบพาส่งโรงพยาบาลเชียงดาว
เออ
แล้วก็เอาชิ้นส่วนแขนที่ขาดเนี่ยตั้งแต่ไหนรู้ไหม
ตั้งแต่ไหนอะ?
ตั้งแต่ข้อศอก
โอ๊ย
ตั้งแต่ข้อศอกนะครับ
คือเอาไปด้วย โอ้โฮ คุณผู้ชม
เละอ่ะขอโทษนะขอโทษไปแล้วพอแล้วพอแล้วเออมัน
เนี่ย อัน อืมตอน
โอ้นี่ฮะล่าสุด
ตอนเขาส่งไปรักษาที่เอกชนแล้วนะในตัวเมืองอะ
ใช่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยต้องผ่าตัดคุณผู้ชม
ครับ
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งเจ้าหมีควายตัวเนี้ยค่ะ เอ่อ ไปเจออะ เพราะว่ามันหลงมานะ ตอนปี ห้าหก นี่ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะ
ใช่
ครั้งแรกนะอยู่ในความดูแลของทางอุทยานแห่งชาติดอยผาแดงที่เชียงดาว แต่ว่าทีนี้พอมันมีข้อจำกัดหลายอย่างไงคะ
อ๋อ
เขาก็เลยส่งมอบให้กับทางมูลนิธิเนี้ย มูลนิธิสัตว์ป่าเนี่ย ในพื้นที่เชียงดาวเนี่ยนะ รับมาดูแลต่อไป <coughs> โอ้โฮ
โอ้โฮ ดูจากสภาพส่วนแขนที่มันขาดไปเนี่ยอาจจะต่อยากแล้วล่ะนะ
พออ่านข่าวแบบนี้แล้วแบบ เออ อื
อ่า
ม